หลังจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะ ก็เพิ่นก็ได้ไปรอรับส่งลูกนะฮะ น้องนาริตะ ส่งเข้าโรงเรียนนะฮะ มื้อเช้านี้หมู่เจ้าขา ละกับคุณแพรวพราวแสงทองเนาะนะฮะ คุณแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ได้โพสต์ไว้นะคะ อยู่ในเฟซส่วนตัวของเพิ่นหมู่เจ้าขานะ เห็นบ่นะฮะ รายละเอียดนะหมู่เจ้าขา รายละเอียดนะฮะ เพิ่นก็ได้ให้แคปชั่นว่า ทำหน้าที่แม่และพ่อค่ะ ถ้าพ่อมีเวลาก็มาหาลูกได้ตลอดนะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ บางอย่างอาจจะเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือ ความรักที่มีต่อลูกทั้งสอง หมู่เจ้าขา แล้วก็ใส่สติกเกอร์ยิ้มนะคะ แล้วอีโมจินะฮะ สองอันหมู่เจ้าขา นะ ภาพความน่ารักนะคะ FC นะคะ แฟนคลับก็มากดไลค์รัวๆ หมู่เจ้าขา บ่ธรรมดาคือกันนะฮะ โอ้โห นะฮะ ลงไปชั่วโมงกว่านะคะ 40,000 กว่าไลค์หมู่เจ้าขา เดี๋ยวสิมาอ่านคอมเมนต์สู่ฟังนะฮะ หัวหน้านกพงศกรหมู่เจ้าขา เสียงวิหคนะฮะ มาคอมเมนต์น่ารักมากๆ แล้วก็ใส่รูปหัวใจสองดวงหมู่เจ้าขาเนาะ หลายๆ คนนะฮะ อ้ายบอยศิริชัยก็มาคือกันหมู่เจ้าขา น่ารักมากๆ เลยครับ ว่าซั่นว่านะฮะ ผู้จัดการนะคะ ตุ๊กติ๊กน้อยนะฮะ ผู้จัดการใหม่พัชรีหมู่เจ้า น่ารักจ้า ว่าซั่นว่านะฮะ คุณเออนุชา ราศีลายไทยหมู่เจ้าขา อนุชาเดาฟ้าปีนนั่นล่ะค่ะนะฮะ น่ารักมากๆ ครับ ว่าซั่นว่า โอ้ย นะคะ เอื้อยใหม่พัชรีก็มาคือกันนะฮะ รูปหัวใจนะฮะ โอ้โห เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวนะหมู่เจ้าเนาะนะ เอื้อยคณิษฐายอดจำปานะคะ แฟนของนะฮะ ภรรยาของอ้ายก้องห้วยไร่นะคะ ก็มาเม้นคือกันนะฮะ น่ารักมากๆ ค่ะ อีหล่าเป็นสาวแล้วหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ นางเอกแต้วสุกัญญานะคะ เพิ่นก็มาเม้นคือกัน น่ารักอบอุ่นจังเลย โอ้โห พุ้นน่ะ มีแต่คนดังๆ มีแต่หยังเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหมู่เจ้าขานะฮะ น่ารักอีหลี สมหญิงก็ว่าน่ารักหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ